ก็สวัสดีนะครับผมวันนี้ก็มาพบกับผมเฮียบีบ้าบอลกันอีกแล้วนะฮะกับบทวิเคราะห์บอลเด็ดๆประจำวันที่ 13 พฤษภาคม พ.ศ. 2563 นั่นเองนะซึ่งเมื่อวานเนี่ยก็ไม่มีฟุตบอลนะฮะและก่อนที่เราจะเข้าสู่บทวิเคราะห์บอลประจำวันนี้นะก็ขอฝากไว้ด้วยนะสำหรับใครที่หาเว็บดูตารางบอลโปรแกรมเรื่องต่างหรือผลบอลสดเนี่ยก็สามารถเข้าไปหาอ่านได้ที่ www.rakaball.net ได้เลยนะครับผมและสำหรับใครที่ชอบความตื่นเต้นเร้าใจนะฮะผมก็มีเว็บกีฬาที่มีความน่าเชื่อถือมาแนะนำให้นะซึ่งตอนนี้นะพวกเขาก็มีโปรโมชั่นพิเศษมากมายกันเลยทีเดียวนะสำหรับใครที่สนใจนะก็สามารถอ่านรายละเอียดและคลิกลิงก์ด้านล่างข้างใต้คลิปได้เลยนะครับผมและเมื่อกรอกใบสมัครเรียบร้อยแล้วนะก็อย่าลืมบอกด้วยนะครับผมว่ามาจากช่อง Channel YouTube
คาบอลนะเพียงแค่เท่านี้นะท่านก็ได้รับสิทธิพิเศษ มากมายตลอด 24 ชั่วโมงกันเลยทีเดียวนะครับผมโอเคฮะงั้นเราไปเริ่มฟังบทวิเคราะห์บอลประจำวันนี้กันเลยดีกว่านะครับ
งั้นเราไปเริ่มที่คู่แรกกันเลยดีกว่านะครับผมเป็นฟุตบอลเติร์กเมนิสถานลีกนั่นเองนะเป็นทางด้านของเนบิซี่นะจะดวลกับทางด้านของ FC อาฮาลนั่นเองนะครับผมซึ่งคู่นี้นะจะเตะกันในเวลา 2 ทุ่มตรงของวันนี้นั่นเองนะครับผมโอเคฮะงั้นเราไปดูสถิติของเขาทั้ง2ทีมกันเลยดีกว่านะครับผมสถิติ 5 นัดหลังสุดของนั่นเจ้าบ้านนะเรียกได้ว่าทำฟอร์มได้ไม่ดีเลยนะครับผม 5 นัดหลังสุดเนี่ยพวกเขาสามารถเอาชนะมาได้แค่นัดเดียวเท่านั้นเองนะแบ่งเป็นแพ้ไปถึง 4 นัดเลยทีเดียวนะครับผมซึ่งพวกเขาเนี่ยสามารถเรียกฟอร์มกลับมาได้ในนัดล่าสุดนะโดยการเปิดบ้านเอาชนะ FC แอสตินเอส แซไปด้วยสกอร์1-0นั่นเองนะแต่ก็ถือว่ายังทำฟอร์มได้ไม่ดีนะเพราะก่อนหน้านั้นพวกเขาไม่สามารถเอาชนะใครมาได้เลยใน 4 นัดนั่นเองนะครับผม ส่วนหน้าของทีมเยือนนั้นอย่าง FC อาร์เฮานะเรียกว่าทำฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมเลยทีเดียวนะใน 5 นัดหลังสุดเพราะเขาสามารถเอาชนะมาได้ถึง 4 นัดนะมีหลุดแพ้เพียงแค่นัดเดียวเท่านั้นเองนะครับผมซึ่งนัดล่าสุดของเขาเนี่ยก็เพิ่งจะเอาชนะมาด้วยนะครับผมซึ่งเกมนี้นะ FC อาร์เฮาเนี่ยพวกเขาจะต้องบุกไปเจอทางด้านของเนบิซี่นะที่เทียบฟอร์มโดยรวมและผลงานที่ผ่านมาของเขาทั้ง2ทีมเนี่ยดูจะเป็นทางด้านของทีมเยือนที่สามารถทำได้ดีกว่าอย่างเห็นได้ชัดเลยทีเดียวนะครับผมส่วนถ้าดูจากสถิติการเจอกันนะเจอกันมาเพียงแค่นัดเดียวเท่านั้นเองนะครับผมเป็นทางด้านของ
ที่สามารถเปิดบ้านเอาชนะไปได้ถึงสกอร์2-0เลยทีเดียวนะครับผมเพราะฉะนั้นเกมนี้นะถึงแม้ว่าจะมีเรทราคาที่สูงนะแต่ผมก็ยังขออยู่ทางด้านของ FC อาร์น่าจะดูดีกว่านะครับผมสกอร์ที่ผมคาดการณ์นะ FC อาร์นะบุกไปเอาชนะเจ้าบ้านอย่างทางด้านของเนบิซี่นะ2-0เลยทีเดียวนะครับในเกมนี้ ก็จบลงไปแล้วนะสำหรับบทวิเคราะห์บอลประจำวันนี้ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะถ้าเกิดใครไม่ชอบก็สวนกันได้นะครับผมแล้วแต่เลยนะฮะ โอเคนะก่อนที่เราจะจากกันไปในวันนี้นะก็ฝากไว้ด้วยนะสำหรับใครท่านใดที่ชอบความตื่นเต้นเร้าใจนะผมก็มีเว็บกีฬาที่มีความน่าเชื่อถือมาแนะนำให้นะซึ่งตอนนี้นะก็มีโปรโมชั่นพิเศษมากมายเลยทีเดียวนะและเมื่อท่านสมัครเข้าไปแล้วนะท่านก็อย่าลืมบอกด้วยนะครับผมว่ามาจากช่อง channel YouTube ราคาบอลนะเพียงแค่เท่านี้นะท่านก็จะรับสิทธิพิเศษมากมายตลอด 24 ชั่วโมงกันเลยทีเดียวนะครับผมสำหรับวันนี้นะผมต้องขอตัวลาไปก่อนขอให้คนโชคดีสวัสดีครับ